อยู่กับเขา
คอมเมนต์เดือดไปอีก แห่ดูคลิปเบลล่าร้องเพลงใจนักเลงยอดวิวถล่มทลาย จากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นมากมายตั้งแต่การเลิกลาของคู่รักพระเอกนางเอกต่างช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี กระทั่งมาถึงการประกาศวิวาห์สายฟ้าแลบของฝ่ายชายกับสาวนอกวงการที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมา ท่ามกลางความหวานชื่นมื่นอบอวลและกระแสดราม่าอย่างต่อเนื่อง ขณะที่มีชาวเน็ตจำนวนมากก็แห่ไปย้อนชมคลิปของสาวเบลล่า เคยร้องเพลงหนึ่งไว้ในงาน เป็นเพลงใจนักเลงของอ๊อฟพงษ์พัฒน์ โดยมีการแชร์คลิปในกลุ่มผู้ใช้ ติ๊กต็อก เบลล่าร้องเพลง เนื้อท่อนที่ว่า
ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจฉันเองที่ปวด
ท่ามกลางกระแสชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างเดือดดาลต่างๆนานาเหมือนโดนกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งให้กำลังใจเบลล่าด้วยอาทิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ผู้หญิงทีมเบลล่าเดินไปข้างหน้าค่ะ เบลล่าเข้มแข็งมาก น่ารักมาก ขอให้เบลล่าเจอคนที่ดีเจอรักแท้ ความรักไม่มีผิดถูก แต่แค่เป้าหมายและเส้นทางไม่ตรงกัน เป็นเรื่องธรรมดาที่ต่างคนต่างแยกกัน ทิ้งไว้ความทรงจำดีๆ ไม่มีใครผิดนะ อย่าทำร้ายกันก็พอ ขนาดร้องเพลงใจนักเลงยังดูเป็นผู้ดีเลยค่ะ งามภายนอก งามภายในสุด ขอให้ได้เจอคนที่เป็นผู้ดีศีลเสมอกันนะคะ ทำไมต้องเห็นคลิปนี้ในวันที่เฮียแต่งงานด้วยเป็นต้น
ที่เธอไม่เอา
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ